สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีชานมไข่มุกแบบน่ารักง่ายๆกันค่ะ โดยจะมีแก้วของชานมเป็นรูปน้องแมวเหมียวสุดน่ารักแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดวาดก็สามารถวาดตามได้ง่ายๆ พี่แพนจะสอนไปทีละขั้นตอนนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลย เริ่มจากวาดฝาชานมก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้งมาแบบนี้ ค่อยๆขีดเส้นนะคะทุกคน เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว ขีดเส้นลงมาเล็กน้อย จากนั้นขีดไปฝั่งขวามือ แล้วก็ขีดเส้นนะคะ เพื่อเป็นใบหูของน้องแมวนั่นเอง ขีดเส้นตรง หลังจากนั้นก็วาดใบหูอีกหนึ่งข้างค่ะ ชำเลืองมองจะได้ใบหูที่เท่ากันค่ะทุกคน เมื่อเราวาดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขีดอีกหนึ่งเส้นค่ะ โค้งออกมาเล็กน้อยแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆขีดโค้งเข้ามาหากัน ขีดเส้นออกมาเล็กน้อย โค้งเข้าหากันแบบนี้เลย แล้วก็วาดสามเหลี่ยมนะคะ ไว้ตรงกลางใบหูน้องแมวนะ จากนั้นเราจะมาวาดหลอดกันค่ะ ขีดเส้นตรงลงมา วาดเส้นโค้ง แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา วาดลวดลายของหลอดนะคะ โดยการวาดเส้นโค้งแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปวาดตัวของแก้วค่ะ ขีดเส้นโค้งลงมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เส้นเนี่ยต้องให้ตรงกับเส้นที่เราโค้งวาดเป็นฝาของชานมไข่มุกนะ ขีดลงมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆขีดตรงลงมาแบบนี้นะทุกคน ให้มือนิ่งๆนะคะ นิ่งที่สุดเท่าที่เราจะนิ่งได้ แต่ถ้าใครที่วาดแล้วไม่ตรงนะคะ เส้นไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ค่อยๆวาดไปค่ะ ส่วนด้านล่างเราก็จะโค้งเข้าหากันแบบนี้ ต่อไปวาดดวงตาของน้องแมว วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้2วงค่ะ ค่อยๆวาดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็วาดวงกลมด้านใน2วงเพื่อเป็นแววตาของน้องแมว นี่ค่ะทุกคน แววตาบองแบ๊วสดใสมากๆเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็ระบายสีดำ จากนั้นเติมคิ้วเล็กน้อย แล้วก็เติมจมูกนะคะ เติมจมูกไปแบบนี้นะ ตามด้วยวาดปากค่ะ พอวาดปากเสร็จแล้วก็วาดหนวดให้น้องแมว2เส้นแบบนี้เลย และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือไข่มุกของเรานั่นเอง ชานมก็ต้องมีไข่มุกด้วยถึงจะอร่อยใช่ไหม ให้วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ วงเล็กวงใหญ่ตามที่เราชอบเลยนะ วงเล็กวงใหญ่สลับกันไปมาได้เลยนะคะทุกคน ใครจะวาดวงใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือใครจะวาดวงเล็กกว่าพี่แพนก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของทุกคนได้เลย พี่แพนจะวาดหัวใจเพิ่มเติม แล้วก็วาดดวงดาวอีกหนึ่งดวง ตามด้วยวงกลม ข้างละ2วงค่ะ แต่ถ้าใครอยากวาดรูปอื่นใส่เข้าไปก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการของทุกคนได้เลยนะ ขั้นตอนการระบายสีพี่แพนจะไปอย่างรวดเร็วค่ะ สีที่พี่แพนใช้คือสี marker เวลาระบายแล้วเราไม่ต้องตัดเส้นเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าสีจะไม่ทับเส้นที่เราวาดให้ทุกคนสังเกตนะ และที่สำคัญสีสดมากๆ ไม่ต้องกดให้ปวดมือ ไม่มีกลิ่นฉุนด้วยค่ะ ใครที่ชอบสีนะคะ สไตล์สี marker เหมือนที่พี่แพนระบาย ระบายง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก ก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะแต่ถ้าคนไหนมีสีของตัวเองอยู่แล้วก็สามารถใช้สีของตัวเองได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนระบายสีให้สนุก แล้วก็มีความสุขกับการระบายสีค่ะ รูปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหมเอ่ย พี่แพนขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม สำหรับคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ พี่แพนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อๆไป พี่แพนจะมาวาดรูปอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย